ปูต่ออีกพื้นหนึ่งพอดีถ้าใครมานั่งก็จะได้นั่งต่อ
วันนี้มันมีแดดนะลูกจิมอย่าปูตรงนั้นเลย
แดดเหรอ
แดดแรงมากเลยนะ
เอานู่นแหละสองอันเลย
ต้องวันนี้เราต้องย้ายหม่องจากมุมนี้มาอยู่มุมใต้ต้นจามจุรี
ตรงนี้แหละป้ามาก็นั่งนี่แหละ
มันมีแดดแรงนะ แดดมันแรงมากเลย
กลัวแดดเลย
กลัวดำ เสือกลัวดำ นี่แหละฮะทุกท่านนะครับวิถียูทูบเบอร์นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากลุงจิมนะฮะเอาเสื่อมาให้พวกเราปูนั่ง ไลฟ์สดทำคลิปนั่งพักผ่อนระหว่างรอนะครับ มันโดนแดดนะ
สลัดไหมสลัดไหมมด
มดเหรอ อ้าว
ถ้ามาทางนั้นก็เหยียบเสือแหละ
เดี๋ยวเราจะเอาป้ายมาปักว่าห้ามผ่านนะ
ไม่ใช่เอามาทางขวาง อีกพื้นนึงก็ไปที่อื่น
เสือเอามาปูน้ำแน่
นะไปปูฝั่งนู้นด้วยเหรอ
ไปนี่ไงไปเลย
แบบนั้นบ่
ได้ เพราะว่าแกมาแกนั่งนี่ ถ้าแกจะย้ายก็เอาไปนู่น
ตรงโน้นสองผืนนะครับ ปูเสื่อสองผืนแล้วก็ย้ายไปให้อีกผืนหนึ่งมาให้เพื่อนๆทางนี้นะฮะ
เดินมาอยู่ดีๆเดินมาตรงนี้ขาแหย่งขานั่นไปเลย
เอ็นหยังจิมมี่เอ็นหยัง
กาแฟขอบคุณครับกาแฟครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นกาแฟสำหรับผู้หญิง
นะจะได้นั่งสบายๆ
ว้าย เรานะครับกาแฟสำหรับผู้หญิง
เราเช้านี้เดี๋ยวตรงนี้
นี่มาตั้งขาตรงนี้ทีนี้
มันก็ล่มแล้วเนาะ
ขาจะได้หย่อนที่ปูผิดข้างนะนี่
โอ้ไปไหวปตุตามอ๋อเดี๋ยวมือดันขึ้นมัน
มันมีสองข้างยังไงอ่ะ มันต่างกันบ่
ใช่ข้างหน้าข้างหลังไงดูเชื่อสิ ข้างลงเห็นไหมน่ะมันไม่อ้าเห็นไหมน่ะ
บ่
เมื่อกี้มันอ้าเพราะว่ามันเอาข้างล่าง
ซ้ายถึงว่าอ่านกัน
มันจะนั่งตรงไหนดี ตรงนี้เนาะ
ทางของตายอ่ะ
ปูผิดข้างมันก็ไม่สวย
มาแล้วผลไม้สดๆจากทะเล
สวัสดีครับ
เพราะว่าเรากินน้ำ
ไม่ต้องเดินมา
เรากินกาแฟ
ฮะ
ทำมาอีกเดี๋ยว
วันนี้ก็
เมมารถตู้จอดนี่เสร็จเลย
วันนี้อาจจะเสร็จเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่าน่าจะ เพราะว่า
ตอนนี้น่าจะแดดแรงดูลักษณะแล้ว
พี่เสือ
ฮะ
โต๊ะพี่เสืออันเท่าไหร่เก้าอี้อ่ะ
190 บาท
อ๋อทำไมมันดีจัง
ขึ้นศาล4 วันนะครับสุดยอดจริงๆครับ
ทรหดอดทนบ้าง
พี่เสือมีเก้าอี้ประจำตำแหน่งนะฮะซื้อมาจาก บิ๊กซี
วันนี้น่าจะ
รถคันนี้จอดทิ้งตั้งวันแล้ว
พี่ยูทูบเบอร์น่าจะหลายคนนะวันนี้น่าจะมากันหลายคน
พี่เสือก็จะมีเก้าอี้แบบนี้นั่งนะฮะส่วนตัว
เพราะว่ามารอ
โอ้เจ้าเครื่อง
นะครับ
วันนี้วันสุดท้าย
ไหนถ่ายลอยรถ
ซื้อมาจากที่
ในการไปสวน
โอ้ค่อยก็ได้
อะไรนะมิสเตอร์ DIY ที่อยู่ในห้างบิ๊กซีเนาะนะครับ190 บาท
เหรอ
บิ๊กซีไหน
ทุกบิ๊กซีจะมี
อันนี้190 บาทเหรอ โอ้อยากได้จังเลย
โอ้ยพี่อย่าเอาเหอะพี่นั่งไม่ได้
แข็งแรง
เอาไว้นั่ง
ได้
ได้มันเป็นเหล็ก
มันเป็นเหล็กแล้วก็ไนลอนอย่างดีเนี่ยมันเป็นเหล็กแล้วก็ไนลอนอย่างดีเนี่ยนั่งสบายมาก
ก็ได้ ใช่มันเป็นนั่น
เหล็กทนด้วย
อย่างแท้มันก็รับได้80
ทน
กิโลอะ
ไม่เขาลองนั่งแล้ว นั่งได้
ถ้าเหล็กมันไม่หักก็โอเคละ
วันนี้พี่บ่าวหอมมาในมาดของไอ้หนุ่มคาวบอย
ใช่ครับ
หนาวเหรอ
พี่บ่าวหอมเจ๊นี่
โอ้เสื้อสองตัวแล้วไม่หนาวไม่หนาว
เดี๋ยวมันก็ร้อน เดี๋ยวมันก็ร้อน
มันจะร้อนตอนไหน มันจะร้อนตอนไหน
มันร้อนตอนมันแดดจ้า
มันร้อนตอนแดดจ้าพูดอีกก็ถืออีก
โอ๊ย
เอาก็ทักใช้คำถามฉลาดมากอ่ะ ฉลาดเกิน จะร้อนตอนไหน
มันจะร้อนตอนไหนอะฮะ
ถ้าอยากจะร้อนตอนนี้ก็ไฟมาฝิงก่อนก็ได้ครับ
ตอนนี้มันหนาวจนหูเย็นหมดแล้วนี่
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเสือพาไป บ่าวหอมสุริยันสมอนชาแนลตูมตามแฟมิลี่
อะไร โอ้ย
จิมมี่เรื่องจริง นะแล้วก็รวมถึงมานาสตอรี่นะตอนนี้ก็มาถึงแล้ว6ช่องนะครับผมนะฮะ
สวัสดี
ขณะนี้นะเวลา
นะคะ ให้หัวใจยาว
ที่กำลังไลฟ์สดอยู่คือ 8:33 น.เนาะนะครับผมนะครับ
เอด้วยนะคะขอบคุณ
นะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้า
รถลุงยังไม่มาใช่ไหม
มารับชมแล้วก็ให้กำลังใจยังคุณลุงยังไม่มานะครับคาดว่าอีกไม่เกินสัก10
รถลุงมาถึงยัง
นาทีนะคุณลุงน่าจะมาถึง
บอกอ๋อถ้างั้นเราไลฟ์สดเลย
นะประมาณ10 หรือ 15 นาที
เผื่อจะมีคนดูถึง10คนมั่ง
400นะคะ EP 6
นะเดี๋ยวคุณลุงก็จะมาถึงแล้วเนาะนะครับ
จะได้แข่ง คุณพี่สมรมั่ง
มันชั่วโมงครึ่งแล้วนี่
โอ
แล้วก็หลังจากวันนี้นะครับหลังจากวันนี้นะฮะก็จะ
้
มาอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 8 นะครับผมนะหยุด3
137 แล้ว
วันคือเสาร์
300
อาทิตย์จันทร์นะครับ นะแล้วก็ มาอีกครั้งหนึ่งคือวันที่8 นะฮะ
วันที่ 8อังคารผม
วันอังคารครับผมสวัสดีครับบาวเบียร์มาถึงแล้วนะครับผม
ครับ
ซื้ออะไรมาฝากพี่กินด้วยเหรอ
มาฝากแม่
โอ้นี่น่ากินเลยนี่
<laughs> มันคือแบบสำรอง
แบบสำรอง
มันกินไม่ได้
ก็นั่นแหละสำรองท้องไว้ก่อน
ลองได้ก่อนไหมแม่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
วันนี้ถ้าเสร็จเร็วจะไปตรงนู้นใหม่เมื่อวานไปไม่ได้อะไรเจ็บท้องไม่ได้
อ้าวว่าจะไปมาครับ
ไปแต่มันถ่ายอะไรไม่ได้แม่ปวดท้อง
สวัสดีครับ
คือมาแต่เศร้าแท้ล่ะ
ปวดท้อง
ก็ซื้อเนี่ย
เป็นธุระมา
ก็ซื้อขนมมาฝาก
คือมาแต่เศร้านี่
ไฟระบอไล่ผ้าทองนะ
เอาหมอว่าเนี่ยไปท่าไปธุระ
ไปแล้ว แต่ว่ามันไปหอดแล้วมันเจ็บท้องมันเห็นยังไม่ได้ไล่
ยางมาละเบอร์สิบอกให้
อ้าว
ไม่ได้
เจ็บท้องก็ไปหาหมอนวดนะ
โอ้ยเจ็บท้องแบบว่า
บอกว่าเนี่ยไปธุระ
เอาแล้วทำไมเจ็บท้องต้องไปหาหมอนวด
คนลูกคนพอง
เอา ใครปวดท้องก็บีบน่องให้น้อยนะเด้เพลงเขาลง
นะตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะทุกคนครับ นะอยู่กับศูนย์ตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์พักคอยเนาะนะครับ คือสถานที่ตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าหลักๆนะเป็นสถานที่ใช้ทำอะไรนะแต่ปัจจุบันนะใช้เป็นศูนย์พักคอยนะครับ ใช้เป็นที่อะไรนะมารับบริการการฉีดวัคซีนเนาะอย่างวันนี้นะครับนะอย่างวันนี้ก็จะเห็นว่านะมีการบริการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
เอา อ๋อ ไปรับข้ามลูกกันที่บ้าน
นะไม่ทราบว่า
รู้จักรับข้ามลูกไหมครับตอนนี้
คนที่ อยู่นอกพื้นที่อย่างพวกเรานั้นนะจะสามารถเดิน walk in ไปฉีดได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านมีประชาชนเนาะนะมารับวัคซีนกันจำนวนมากเลยนะอยู่ตรงนู้นนะครับผมตรงตึกตรงนี้นะฮะ ตรงจุดนี้นะฮะจะมีห้องน้ำให้บริการนะครับผมนะจะมี ปลั๊กไฟนะครับ พวกเราเองก็นะ ไปแอบชาร์จนะไปแอบชาร์จไฟเวลาแบตสำรองหมดแล้วก็ไปแอบชาร์จไฟอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึง เรียกว่าอะไร คือ กรณีฝนตกเนาะนะครับ กรณีฝนตกอย่างเมื่อวานนี้นะฝนตกนะก็วิ่งเนาะนะวิ่งไปหลบฝนกันอยู่ด้วยนะครับผมนะบางส่วนก็วิ่งเข้าไปทางนู้น บางส่วนก็วิ่งเข้ารถ
หัว
นะครับ คนที่ไม่มีรถบางส่วนก็วิ่งเข้าไปที่นะสำนักงานทททนะฮะ
อ้าวยังอยู่เหรอ
ก็
โอ้สานินทาค่อยๆ
เหมือนกับเป็น
แล้ววันนี้นะคะหนูเห็นพี่เบียร์หนูก็เลยมาทวงวันนั้นพี่เบียร์บอกว่าพี่เบียร์จะเล่าอะไรให้ฟัง
นะที่ให้ทำให้เราได้ หลบแดดหลบฝนกันอย่างดีเลยนะครับผมคือมันเป็น
แต่เราไม่ได้เอ่ยสถานที่ที่เราไป
ความจำเป็นเนาะนะครับมันเป็นความจำเป็นที่เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้ว
พอเราอุตส่าห์คิด
บางครั้งมันก็มีอุปสรรคนะครับ
ยอมรับเลยนะว่าวันนั้นหนู
ในการทำงานบ้างนะครับเช่น
นอน 8 ทุ่มเข้าไปนอนแล้ว ประมาณเที่ยง
นี่นะอย่างวันนี้ก็จะเป็นแดดร้อนมากนะครับ
หันเบิ้งถั่วห้อง
เมื่อวานก็ฝนตก 3 รอบเนาะนะครับ
ดูทั่วห้องเลย จะมีอะไรไหมวะเฮ้ยจะมีอะไรวะสุดท้ายนอนไม่หลับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝาก FC ทุกท่านช่วยดูคลิปให้ด้วยนะครับผมนะรายได้จากยูทูบเบอร์นั้นมาจากคลิปนะครับผมนะถ้าท่านไม่ช่วยกันดูคลิปเนาะนะครับ ก็จะทำให้เราไม่มีรายได้นั่นเองนะครับ
ในหนังอะไรอย่างนี้น่ะ
เพราะว่า ไลฟ์สดนั้นนะฮะ
หน้าไลฟ์หลัง
รายได้มันน้อยมากเลยนะฮะยิ่งถ้าติดเหลืองคือจบข่าวนะฮะถ้าติดเหลืองคือจบข่าวเลยนะไม่มีรายได้นะครับผม
ไหล จริงอีหลี
ขอบคุณทุกท่านนะครับ